ชีวิต ในช่วงเวลาระหว่างความเกิดความตาย การมีอยู่และการดับสูญ หลังจากนั้นชีวิตยังคงมีอยู่หรือไม่ เหล่านี้เป็นความสงสัยของเราตลอดมา พุทธธรรมให้คำตอบแก่เราว่า ชีวิตเป็นการเกิดและตายดำเนินต่อเนื่องเป็นวงจรอันไม่สิ้นสุด เวียนว่ายตายเกิด จากชาติหนึ่งสู่อีกชาติหนึ่ง โดยมีผลกรรมคือผลการกระทำทั้งปวงที่ผ่านมา เป็นเครื่องพาชีวิตไปสู่ชาติภพอื่นๆ วงจรแห่งชีวิตนี้ คือ สังสารวัฏ
สังสารวัฏวนเวียนไม่รู้จบ พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นภัยอันตรายใหญ่หลวง ที่แฝงอยู่ในสังสารวัฏ คือภัยแห่งความเกิด แก่ เจ็บ ตาย และความแปรปรวนทั้งหลายของชีวิต การเกิดนั้นขึ้นกับกรรม นำไปสู่การเกิดในชีวิตต่างๆที่หลากหลาย สัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดา และพรหม ชาตินี้เป็นมนุษย์ ชาติหน้า กรรมอาจนำไปสู่ความเป็นสัตว์ นำไปสู่นรก นำไปสู่การเป็นเทพเทวา การกระทำแต่ความดี กรรมดี ย่อมนำไปเกิดในที่ดี กระทำชั่ว กรรมชั่ว ก็นำไปสู่ความทรามนั้นๆ
การละวางไปซึ่งการกระทำกรรมให้เกิดภพเกิดชาติ เริ่มที่เราเข้าใจสัจจะแห่งโลก ที่พาเราพ้นไปจากการยึดติด ยึดถือ ในชีวิต ในโลก เป็นเหตุให้สิ้นกิเลสตัณหา สัจจะนั้นคือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ชีวิตเป็นอนิจจัง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง ควบคุมไว้ไม่ได้ ไม่เที่ยงแท้ อยู่ในความเกิดและดับ แม้ร่างกาย แม้ความรู้สึก แม้วัตถุทั้งหลายทั้งปวง
ชีวิตแฝงไปด้วยสภาวะเสื่อมไป คือทุกข์ ในทุกสิ่งแฝงไปด้วยความเสื่อมสลาย คงตัวอยู่ไม่ได้ บีบคั้น ผลักดันให้แปรปรวน แม้ชีวิต แม้ร่างกาย แม้ความรู้สึก แม้วัตถุทั้งหลายทั้งปวง
ชีวิตเป็นอนัตตา ทุกสิ่งไม่เป็นสาระเป็นตัวเป็นตน เป็นเจ้าของไม่ได้ บังคับให้เป็นดังใจไม่ได้ ตัวตนที่แท้นั้นไม่มี เป็นธาตุเป็นจิตความคิดความจำเป็นการประกอบกันเข้าเป็นสภาพชั่วคราวให้ยึดถือว่าเป็นเราเป็นเขา โลกนี้มีอยู่เพียงชั่วคราว เราต้องละไปในที่สุด
เห็นสัจจะคืออนิจจังทุกขังอนัตตา นำไปสู่การปล่อยวางคือไม่คาดคั้นไม่ผลักดันให้เป็นไปตามใจตามความอยากตลอดเวลา
สู่การละวาง จากการกระทำชั่วต่างๆที่เป็นภัย อันนำไปสู่ชาติภพไม่รู้จบในสังสารวัฏ เหล่านี้คือธรรมะ
พ้นไปจากสังสารวัฏ ชีวิตจะนำเราไปสู่ที่ใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเราว่า เมื่อใดสิ้นกิเลส เมื่อใดสิ้นความยึดมั่นถือมั่น เมื่อนั้นพ้นไปจากสังสารวัฏ ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีก เป็นเป้าหมายเป็นปลายทางแห่งชีวิต นั่นคือนิพพาน คือสงบ สันติสุข ถาวร สิ่งนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้ตรัสสอนแก่เราทั้งหลาย รู้ธรรมะของพระพุทธองค์ ชีวิตนี้มีวาสนายิ่งนัก ณ สวนลุมพินีวัน เมื่อขณะพระโพธิสัตว์ประสูติ หลังจากเสร็จการชำระล้างด้วยน้ำทิพย์จากเหล่าเทวาแล้ว ทรงเสด็จเคลื่อนจากหัตถ์แห่งมนุษย์ทั้งหลาย ทรงยืนนิ่ง แล้วผันพระพักตร์ไปทางทิศอุดร แล้วเสด็จพระดำเนินไปเจ็ดก้าว จากนั้นทอดพระเนตรไปยังหมื่นจักรวาล แล้วทรงกล่าวอาสภิวาจา เราคือผู้เลิศของโลก เราคือผู้เจริญที่สุดของโลก เราคือผู้ประเสริฐที่สุดของโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไป
I am the highest in the world. I am the best in the world. I am the foremost in the world. This is my last birth. Now there is no renewal of being for me.